ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาได้เจอกันอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
เจอกับป๋ามดดีนะ
เจอกับ
สุสายใย
สายใย
ใครอยากเจอหรอกกับป๋ามดอะ
ก็น้องน้องรักผมที่เราสามารถปรับทุกข์ปรับสุขกันได้ก็ จะมีสุสายใยนี่จะมีไอ้
น้องแกะ
น้องวิ
ตุ๊กตาบาร์บี้
ตุ๊กตาบาร์บี้ น้องเบลคณิษฐา
ยืมเงินนำได้บ่
ฮะ
ยืมเงินได้บ่ ปรับทุกข์นี่
บ่กล้ายืม
ปรับทุกข์นี่ขอยืมเงินนำได้บ่
ช่องอั่งเปานะ
อะไรนะ
ช่องอั่งเปา อันนี้ก็ปากยังดีเหมือนเดิม
ก็เหมือนกันแหละกับพี่มดอ่ะ พี่มดก็ปากดีเหมือนเดิมแหละ
ใช่ไหม
ใช่ ไม่แพ้กันหรอกเราอ่ะ อย่ามาพูดเลย
เออฮะ อ่ะ โอเค
ครับพี่
ขอบคุณคำมอดนะ คำมอดนะฮะ แฟนคลับที่ให้กำลังใจเขานะ เพราะว่าบุกบ่าฝ่าฟันมา พร้อมหนี้สินอีกบานเบะ ช่วยสนับสนุน
โอ้โห
คำมอดแบบว่าเต็มที่หน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้ว ก็ได้รับแฟนคลับ FC ของสาวน้อย
ว่ามันอยู่ในขั้นโคม่านะ ถ้าเป็นก็เข้าห้อง ICU อ่ะ แต่ก็หมอก็สามารถ หมอนี่ก็
นี่คือ
ถ้าเปรียบเสมือนทุกวันนี้ก็
เครื่องช่วยหายใจมาทันดีกว่า
เออ ใช้เครื่องช่วยหายใจทัน ก็คือบอสโจกับซ้อนุช
โอเค แล้วก็ขอให้คำมอดนะครับ
มีป๋าแหลม
เปรี้ยงป้างแล้วใช้หนี้ให้หมดภายใน 1 ปีนี้กัน ปีเนี้ย ครับ ปี 2 ก็เก็บเงินสร้างครอบครัว สถาบันครอบครัวจะอยู่ได้ก็นี่แหละ คนหลักของครอบครัว ขอให้เจริญรุ่งเรือง ดังๆ ปังๆ อยู่กับสาวน้อยไปนานๆ นะ
ครับผม
โอเคครับ คำมอด
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ช่องอั่งเปา ต่อได้เลยครับ อั่งเปา พ่อรูปหล่อ พ่อมหาจำเริญ สีปากรถไหน <laughs> สวัสดีครับ
ช่างพ่อใหญ่มดนี่พี่น้อง แล้วมักเว้าไปซั่นเด้ ต่อหน้าสื่อนี่เว้าดีเด้ ต่อหน้ากล้องนี่เว้าดีเด้ ลับหลังนี่ด่าข่อยว่าซั่นเด้
โอ้ย รักน้องเหมือนเดิม
บ่
น้องก็หวังดีทุกอย่าง รักกันมานาน รู้จักกันมานานแล้ว รู้จักกันมาแบบว่า
ให้เหลาไหม ให้เหลาไหม มันจะแหลมไหม
ตั้งแต่ผมนี่แบบ
ให้เหลาไหม
ตั้งแต่แบบ โอ้โห โอ้โห เมื่อก่อนนี่แม่ง ไอ้เปานี่สุดยอดเลย รู้ประวัติผม
โอ้โห อะไรล่ะ ให้เหลาไหมล่ะ
ยังไม่ต้องหรอก เรารู้จักกันมานาน
คาสโนวานะ
เออ คาสโนวากับคาสโนวา แต่ตอนนี้ไม่มีสโนวงสโนวาอะไรไม่มีแล้ว จริง แต่เมื่อก่อนเว้ย ยังวัยรุ่นเว้ย ไอ้เปา
จักวัยรุ่นครับ ซื้อเลข
เฮ้ย วัด เอาแล้ววัด มาแล้วครับ พระเอกตัวจริง นี่เจ้าพ่อหวย เจ้าพ่อลอตเตอรี่ สวัสดีครับวัด โอ้ นี่ครับ แม่นมากครับ วัด
เสี่ยบี้ไปไส คือบ่เห็นในช่วงนี้
ในเฟซบุ๊กเขานะ เขาจะ โอ้โห เขาทีเด็ดเลยคนนี้ ต้องยอมรับเขา ดวงเกี่ยวกับ
โอ้
ลอตเตอรี่
ตัวเดียวกันเว้ย
โชคลาภ
เลขมันหลายโพดเลย มันมีแต่
อันโต
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เบิดแล้วอยู่นี่
ใส่เบิ่งกันนะ
อยู่หน้ารถ
เบิ่งกันนะวัด เบิ่งกันนะ อีหยัง
ตัวนี้เด้ รหัสพี่เลยแหละ อ๋อ หาเนี่ยมันไม่ได้ ไปหาหม่องอื่นบ่ได้เลย หมดแล้ว
นี่เด้ บ่มีตินี่ เบิดแล้ว นี่เด้ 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 เหลืออยู่นี่ นี่
เด้
นี่
64 แหม
เอา มันก็กลับเลย
64 ทะเบียน โอ้ บ่เป็นทะเบียน
มื้ออื่นก็ออกแล้วตัว
รหัสกู้ภัย
ต้องให้เราโลด บ่ซื้อ บ่ซื้อจักเทื่อ
ผมแจก
64 แหม
พ่อสวัสดีครับ
64
เมื่อก่อนนี้ โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดี สวัสดี
มันสิถืกบ่
ฮะ
อะไรนะ ไม่มีเลย
วันสุดยอดเลยนะ
ไม่มีแลกเลย
อีนี่ก็มาถามเงินแลก บ่คิดเนาะ แลกไปได้สิมีมาให้แลกมาลัยก็บ่มี
โอ้ สามใบจักบาท
จักแล้ว
มันก็ไปแลก เขามีมาลัยพุ้นตัว ไปแลกกับอันหัวหน้าพุ้นน่ะ ที่เขามีอัน
ยังบ่มา
เงินแลกหั่น เอามาก็จักไปเย็บก็ได้ตัว คันได้ใช้เดี๋ยวนี้
สามใบเท่าไหร่
400 ค่ะเฮีย
เนี่ย
อันนี้ฮะ คำมอดแทงเลขนี้นะ โอ้ 524446 ลอตเตอรี่ไทย สนับสนุนรัฐบาลไทย ขอให้โชค
ไม่ได้เล่นเยอะหรอกป๋า
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
มีบ้างแหละ งวดละ
ถูกก็ 18 ล้านแล้ว
คนเรามันก็ต้องมีความหวังนะ
ถูกก็ต้อง 18 ล้าน
ไม่ใช่ว่าเรามางมงายกับการพนันหรอกนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นการพนัน แต่เป็นการเสี่ยงโชค และเป็นการสนับสนุนรัฐบาล
เออ ถูกต้อง
ใช่ไหม เราก็ไม่เล่นเยอะ เราไม่เล่นจนเกินตัว เราไม่เล่นจนเกินแบบว่า เอาแค่พอลุ้นแต่ละงวด
แต่ผมว่าช่วยรัฐบาลมาสองชุด ความหวังของคนไทย การเสี่ยงโชคของรัฐบาล ถูกต้องตามกฎหมาย โอเค โชคดี โอเค นะครับ
ลอตเตอรี่ซื้อไม่เคยถูกเลย ขนาดเลขตัวเดียวยัง ขนาดซื้อตัวเดียวยังไม่ถูกเลย แต่นับประสาอะไรสองสามตัว วันนี้วันอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ
วันเสาร์
ขอให้ถูกหวยทุกท่าน มีความสุขทุกคน
ข้าก็รู้ว่าข้าไม่มีดวงทางนี้
แต่ข้าก็
ข้าก็อยากเสี่ยงดวง
เอ้า มื้อนี้ข่อยเพิ่งไปเบิ่งตลกเจ้ามาเด้ อันเล่ากับแม่ยายจื้นแหม มุกอันนั้นแหม มุกเสี่ยงไว้แหม เจ้าเล่นอยู่อันรายการอิหยังเกาะ
อ่ะ อย่าเพิ่งไป อย่า
รายการหมอลำฝังเพชรแต่ บ่แม่น รายการไมค์ทองคำบ่
สามใบนี่ 18 ล้านเลยเหรอ
แบ่งข่อยจักล้านหน่อยเด้
โอ้ย ให้มันถืกเถอะละ
เออ
ถืกไอ้กล้าให้ได้อีหลี
ก็ต้องการอยู่ โอ้ คล้ายๆกับปัจจัยเนาะ
ไปอยู่ดอกจัก 500,000
500,000 ก็หลายแล้วเด้
เออ
เนาะ
ให้มันถืกก่อนสองตัวนั่น
เออ ให้น้องกูจัก 500,000
บ่ ให้มันถืกก่อนสองตัว
เออ ให้มันถืกก่อนเถอะ
ให้มันถืกเลขท้ายสามตัวก่อนนั่น
อะไรก็เกิดขึ้นได้ จริง
ป๊าด คือสิมักสี่แล้วเนาะ สี่บักคัก 444
บ่ดอก มันจริงๆ แล้วนะ <coughs> เจ้าของก็มักอยู่เด้ 6446 เพราะว่า 64 นะ ติดอยู่หน้ากระจกรถตัวเอง เพราะว่าเป็นรหัส
แล้วก็เลข เป็นรหัส เลขรถอุ๋งอิ๋งด้วยนะ
กู้ภัยใช่ไหม
64 เอ้ย 6412 มาวะ
บ่ 14 ที่ล่ะ 314 หรือเปล่า
เออ แม่นบ่ 6314 ของข่อยมัน 221 เงินหลาย
ฮ้อนเว้ย ฮ้อน
ฮ้อนเอาเนาะ
แฟนคลับ แฟนเพลงแฟนคลับอย่าดราม่าเด้อ ให้
โอ้ย ซื้อลุ้นกันซื้อดอกน้อยๆ
ได้ลุ้นแน่จักหน่อยธรรมดา สิบ่ให้ข่อยลุ้นเลยก็บ่ได้ดอก อิหยังก็ไปติ แต่ถ้าข่อยวิดหนี้วิดสินพี่น้องเอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้
หลายดอก
หอมปากหอมคอ พอได้นั่งลุ้นนำ
ได้เลขตัวใด ก็หลายตัวนะ เลขก็ได้ เอาไปแต่งหน้าเกินบัดนี้ นี่เพิ่นเล่น 2 ทุ่ม 2 ทุ่มเท่ากับ โอเค ฝรั่งมาแล้ว กับแม่พวง สวัสดีค่ะ โอ้ย แต่ข่อยยังบ่ทันได้ย่างเข้าในงานอยู่ จอดรถแม่ไว้นี่ เบิ่งแม่ มา มา มาซอยถือนะ มา เอามากระเป๋าใหญ่มาซอยถือ
โอ้ thank you ค่ะ
โอ้ย มาล้วงพวงขวดคุณแม่ก็ได้ จะอีหยังแน่
โอเคอยู่แล้วไง
นั่นไงเต็นท์ใหญ่น่ะ
ค่ะ รถเขาลอยหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย แม่ลูกเบิ่ง คนอิหยังกระดอกกระเดี้ยแท้
เอาบ่ได้ดิ เอาอยู่อายะได้แต่ละมื้อ
แม่กับลูกจะอีหยังอุยุอายะอยู่
ตาจะน้องฟ้าใส
และเอาบักข้อมาใส่กระดอกกระเดี้ยแท้ บ่ พี่กินไม่เป็น
ตาจะน้องฟ้าใส
พ่อสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
อันบ่ได้จับโฮมกันกองมาน้ำพ่อนี่ล่ะ Thank you สวัสดีค่ะ
สาดว่าปู
ยังเราก็ทำเนี่ยเดี๋ยวมันสิเลาะจังใดเต้นฟ้าใสอยู่ไส
มาแล้ว
จัดการเลย โอเค จัดการ
พุ่นเต้นพี่แก้มพุ่นอยู่ข้างหลัง
ใส่ก็อ้าย
พู้นเต้นไอ้แก้ม ไอ้แก้ม
ยาว
นี่ก็บ่ทันได้อีทอาหารอยู่ สวัสดีครับ ใส่เต็นท์พี่เปาอยู่ไสล่ะ
ค่ะ ที่ปูอยู่อันเมืองสรวงนั่นแหละ
บ่ได้เก็บ
ต้องถามบิวตี้นะคะ เพราะว่าบิวตี้ดูแลของน้องแก้มด้วย อันนี้สารน้องแก้ม
อันนี้สารน้องแก้มนี่บ่
จ้ะ ต้องถามบิวตี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เต้นฟ้าใสเด้อบัด
ฟ้าใสเต้น
อยู่
พุ่น พุ่น
ลืมข้าว โทษจ้า โทษ โทษ
อันนี้เต้นน้องแก้ม
เออ แม่จำผิดนะ เออ หน้าตาก็บ่ได้แตกต่างกันนะ ก็สวยคือกันเบิดอยู่แม่ ขอโทษค่ะแม่ ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษค่ะแม่ ขนาดแตก ขอโทษค่ะแม่ ลืมข้าว เปาค่ะ บ่เตือนแม่
เอา ข่อยว่าเต้นแก้ม ข่อยว่า เกิดอะไรขึ้นกับแม่พวง
เอาแม่ลืมข้าวเธอ
ถึงกับลืมข้าว
ตาย คือเป็นคักแท้
ใส่ละจ้า ใส่อยู่ใส่
เพิ่นก็ตกใจหมด เพิ่นคือสิว่าบ่จัก
กล้องแต่งหน้ากล้อง โอ้ย ตาย ลูกตกหลุมพร้อมบัดนี้ โอ้ย
เออ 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 ว่าเป็นเอาอันให้แต่บัดนี้ฮึ
เป็นแม่สุสายใยพุ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครบอกเมื่อย
เฮ็ดหยัง อันเด้ อันเด้ เต้นฟ้าใส
ใส่ ใส่
พูน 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 พูน
ไปหาเอาสาด ไปทักผิดหม่องนี่
หาสาด เอาขึ้น ผู้ใดจูดธูป
โอ้ย บ่ส่วงอยากนอน
ข้อยก็ทันได้กินข้าวอยู่ สิไปหาอิหยังกินจักคราวกัน
เพิ่นสิเครียดลูกสาวเพิ่นบ่ได้ดิ
อุ้ย ของหลาย ของหลาย ไปด้วยกันไหม
แฮท แฮท
พี่เปา เมื่อวานหนูไปหมอลำแล้วหนูพกอันนี้ไปด้วย
เอาไปเฮ็ดหยัง
ไม่รู้
เอาไปซิดใส่เข่าติ
มันติดกระเป๋าไป
บ่
หนูก็เลยพกมาเลย เพราะว่ามันติดกระเป๋ามา หนูขี้เกียจเก็บ
เราจะไปดูสักหน่อยอยู่ จะไปกินอาหารไงฮะ ยังไม่กินข้าวเลยไง
เมื่อวานนะ อาย อายดีใจมาก
ทำไม
เอา อายเห็นหนู
เห็นหนูอยู่ไหน
ไม่คิดว่าน้องจะดีใจขนาดนั้น
เห็นหนูอยู่ไหนล่ะ
ข้างเวที
ที่ไหน ก็ไปเบิ่งหมอลำติ
ใช่ ก็ยังว่าไปหมอลำแล้วพกน้ำปลาไปด้วย
ไปเบิ่งหมอลำคณะใดมา
เสียงวิหค กันใกล้ๆ บ้าน
อยู่ไส อยู่ร้อยเอ็ดติ
ก็เลยไปใกล้เอง เสียดายเมื่อวานงานอยู่สกล พี่ปอคอเคล็ด
สิไปย่างไปหาแนวอีทก่อน หิวข้าว
มันหลงซื่อๆ ดอก ไปมาอีก
อ่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้
ก็สิเมาแน่ละ อากาศเป็นทรง ง่างง่างอยากนอน
เอาสาดส่ำนั้นพอนั่งบ่ เอาผืนใหญ่บ่
พอค่ะ พอ
หนูมีผืนใหญ่อยู่นะ
อุ้ย ส่ำนั่งกระดากหน่อยๆ โซเฟีย
แจ็คล่ะ หมู่เจ้ายายของเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ